สวัสดีค่ะตีอยู่ที่ 3เคเอ็นพี ยนตกิจสาขา 3 โคกปทุมนะคะ ที่นี่เป็นสำนักงานใหญ่นะคะ จะมีรถตู้ให้เลือกมากกว่า 100 คันเลยนะคะ เรามีรถตั้งแต่ปี 06 จนถึงปี 2020 นะคะ มีทั้งแต่งแล้วก็ไม่แต่งนะคะ ที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งรถตู้ที่ใหญ่ที่สุดในย่านปทุม ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะตีจะมีอัปเดตรถตู้ใหม่ๆให้ชมกันทุกวันเลยค่ะ คันที่เราจะแนะนำในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าขาวอวบมากนะคะ เป็น Toyota Commuter ปี 2013.14 เครื่อง 3,000 ค่ะ เดี๋ยวเราพาชมกันเลยนะคะว่าคันนี้สวยขนาดไหนนะคะ ดูจากภายนอกก่อนแล้วกันนะคะ ดูไฟนะคะด้านนอกใหม่มากนะคะ ส่วนตัว ด้านหน้านะคะ ตัวถังด้านหน้า เดี๋ยวเราพาชมกันเลยค่ะ คันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่สภาพดีมากๆเลยค่ะ นะคะ รอยซีลรอยน็อตทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม โครงหน้าน็อตไม่มีรอยขยับฝากระโปรงเดิมๆ ให้ดูเลขตัวถังกันด้วยค่ะ นี่เลขตัวถังชัดเจนนะคะ คันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่สภาพดีมากๆนะคะ การใช้งานก็น้อยมากด้วยนะคะ ถามว่าป้ายทะเบียนก็สวยมากๆด้วย นี่นะคะ แฟร์338ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาชมด้านใน แผงประตูหุ้มข้างมีไฟค่ะ ประมาณรอบคันนะคะ โซนด้านหน้า คันนี้จะมีเก๊กกลาง มีไฟนะคะ วางของเท้าแขนได้ เปิดเก็บของได้นะคะ วางของได้นะคะ ด้านหน้าเป็นแผงควบคุมระบบไฟ ของตัวรถทั้งหมดค่ะ นะคะ ส่วนเครื่องเสียงนะคะ ก็เป็นเครื่องเล่น Android เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ คันนี้แต่งจากยนต์เจริญนะคะ ซีรีส์7นะคะ ยนต์เจริญซีรีส์7นะคะ ทีวีเป็นทีวีจอสไลด์ไฟฟ้า ลำโพงกลาง ลำโพงแหลม ดูสภาพความสวยงามนะคะ ยนต์เจริญก็ได้ชื่อในเรื่องของการแต่งหลังคา VIP อยู่แล้วนะคะ ระบบไฟ คอนโซล นะคะ ระบบไฟคอนโซล ที่วางแก้ววางของ มีที่วางแก้วด้านหน้า ท่อ power นะคะคอนโซลท่อ power สวยงาม นะส่วนตัวหลังคานะคะเป็นซีรีส์7นะคะหลังคาเป็นซีรีส์7เป็น ท้องฟ้าเป็นท้องฟ้านะคะมีดาวระยิบระยับ เหมาะมากเลยนะคะเวลากลางคืนนะคะ เปิดแล้วดูท้องฟ้านี่หลับสบายมากเลยนะคะ ระบบหลังคาแน่นมาก แผงข้างรีดลายเป็นลายเสือนะคะ เป็นลายเสือ เบาะ VIP ใหม่3แถวตัวใหญ่นั่งสบายนะคะเบาะ VIP 3แถวปูพื้นใหม่ คันนี้บอกได้เลยว่า หลายๆท่านอยากมี ภายในที่เรียบหรูอย่างนี้นะคะแนะนำคันนี้เลยค่ะ สวยงามมาก ส่วนออปชั่นด้านนอกนะคะเป็นสเกิร์ตรอบคัน นะคะสเกิร์ตรอบคัน สเกิร์ตหลังจะเป็นสเกิร์ตมีไฟนะคะ ของ A Style ด้านหลังจะมีพื้นที่ในการวางสัมภาระ ลงตู้ซับอะคริลิกดอก10 นิ้วตีครอบตู้ซ้ายขวาเพิ่มความสวยงาม เราให้ดูระบบไฟ ด้านหลังกันอีกทีหนึ่งนะคะ ระบบไฟคันนี้ถือว่าหรูมากๆ แอร์เป็นแอร์ไมโครบัสใหม่นะคะเป็นแอร์ไมโครบัสใหม่ ซาว ลำโพงหลังนะคะลำโพงหลัง บอกได้เลยว่าคันนี้น่าเป็นเจ้าของมากๆ สภาพรถนี้ใหม่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาชมดูนะคะ การใช้งานคันนี้ก็ถือว่าน้อยเช่นกันค่ะ การใช้งานนะคะอยู่ที่ 88,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ปี 2014 ไม่ถึงแสนนี่ถือว่าการใช้งานน้อยมาก สภาพเครื่องยนต์ดีมากนะคะ สนใจนะคะ สามารถดูข้อมูลรถได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ตีจะลงรายละเอียดไว้แล้วนะคะ ว่าราคารถเท่าไหร่ ดาวเท่าไหร่ ผ่อนเท่าไหร่นะคะ สนใจติดต่อแอดไลน์นะคะ อัตโนมัติด้านล่างมาคุยรายละเอียดกันได้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ขอแนะนำเลยค่ะ